เอา 好了好了，什么呢？老板来了。มาสวนพริกครับผม มาชมสวนพริก
เก็บ
ได้ผลงานนะ โอ้ เต็มตะกร้า เต็มตะกร้า เป็นตาเถ้าแก่ซื้อเครื่องดงเครื่องดื่มมาแจกอยู่ ผลงานทำงานได้น่าภูมิใจมาก เอา เลือกเอาหนึ่งอย่าง เลือกเอาหนึ่งอย่าง เจ๊ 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 มันเหนียว มันเหนียวเยอะมา มันเหนียว คาเฟ่อยู่ คาเฟ่อยู่ มันเหนียวอยู่ 可以 โอ้ สวนพริก สวนพริก เนี่ย ตามหาลูกน้องมัน เอา
บ่ได้บอกซื้อมา
เอา
บ่ได้บอกซื้อมาดิ
บ่ได้บอกซื้อก็ซื้อมานี่ล่ะ มาหากันเนาะ บ่ฮู้ว่าอยากติถือถุงดำมานี่ บักพริกเต็มถุงกันตั๊ว เอา เก็บพริก เก็บพริก โอ้ มันก็มีแต่งามๆ เนาะ เถ้าแก่ว่าสิโละถิ่มว่าซั่น เถ้าแก่ว่าสิโละถิ่ม สิเหมาไว้ซะบ่ เดี๋ยวคุยราคากันกับเถ้าแก่เบิ่งว่าราคาเหมาไว้สิคิดเท่าใด เก็บไปส่งร้านไทยเนาะครับ เบิ่งรุ่นสองครับ นี่รุ่นสองนี่ บ่แม่นธรรมดาเลยครับ ดกคักอีหลีเด้ แต่มันเป็นบ้งลง มันเป็นบ้งเป็นเพลี้ยลง เราก็ต้องฉีดยาเนาะ ฉีดยาฆ่าหนอน เพื่อที่สิรักษาหน่วยไว้หลายๆ เพราะว่าพริกนี่อยู่ประเทศนี้น่าสิกิโลละ 200 ครับผม อยู่ไต้หวัน ติดต่อหาร้านไทยรับด่วนครับ ลังละ 20 โล เฮ็ดลังละ 20 โลครับผม เขาก็สิรับซื้อแบบเป็นลังเนาะ ลังละ 5,000 5,000 6,000 5,000 6,000 เหรียญครับ มาเก็บหมู่ มาเก็บให้เถ้าแก่ เถ้าแก่เพิ่นว่าเหลือนี่เพิ่นก็สิโละว่าซั่น ก็สิได้คุยราคาไปครับผม เบิ่ง เป็นตาเหมาบ่พ่อแม่พี่น้อง เป็นตาเหมาบ่ คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อครับ